สวัสดีค่ะ พลอยนิสาแฟมิลี่มานั่งเว้าคือเก่าเด้อค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ พี่พลอยก็ฟังข่าวฟังข่าวมาเนาะ โอ้ย น้องหล้าเป็ดน้อยกาบกาบกาบ น้องคำหล้าเอ้ย ใจเย็นๆเด้อ อย่าโวยวายอีหยัง ทำใจเย็นๆไว้ พยายามใจเย็นๆไว้ แต่ว่าพี่พลอยก็เข้าใจอยู่นะว่ามันอยากสิเว้าอยากหยัง แต่ว่าตัวก็พยายามระงับจิตใจไว้หน่อยหนึ่งเด้อ FC เป็นห่วงค่ะ แล้วทีนี้พี่พลอยก็ฟังมาเนาะ ด่าเขาอยู่เนาะ ด่าเขาอยู่ เปล่าเปล่าเปล่า FC ทั้งโลกทั้งประเทศ ได้ยินเมิดว่าเขาจังพุ้น ว่าเขาติ ว่าน้องหล้าจังตุ้น ด่าน้องหล้าจังติ ว่าอีนั่นอีนี่ โอ้ย ว่าสารพัดสารเพ พอน้องหล้าเอาจริงๆแล้ว พอน้องหล้าเอาจริงๆแล้ว เว้าจังใดที่นี่ เฮ็ดอีหยังบ่ได้ เฮ็ดอีหยังบ่ได้ ว่าซั่นเด้ เฮ็ดอีหยังบ่ได้ดอก ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เอกสารมีแต่ว่าขีดเขียน ขีดทิ้ง ขาทิ้ง มันขึ้นศาลบ่ได้ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า จักแล้วก็ฟังๆเอากันเด้อ เขาว่าเราบ่แม่นว่าบ่มีคนว่าคนผู้เดียวได้ยินจังซี้นะ ได้ยินกันทั่วโลก ได้ยินทั่วไปหมด ว่าคุณว่าจังใด เป็นจังใด แล้วในเอกสารนะที่ว่าเขาเอาไปยื่นนะ มีเมิด ว่าซั่นเด้ เพิ่นก็บอกว่ามีเมิด มีเมิดแบบที่ว่าเพิ่นเว้าอะล่ะ เอา เพิ่นก็ยังยอมรับว่าเพิ่นเว้า แล้วเอกสารในนั้นก็มีเบิด แต่ก็ฟ้องบ่ได้ <laughs> เพิ่นว่าฟ้องบ่ได้ เออ ก็แปลกอยู่เนาะ เพิ่นว่าฟ้องบ่ได้ดอก เฮ็ดอีหยังเพิ่นบ่ได้ดอก เพิ่นว่า เพิ่นก็มีทนายคือกัน เพิ่นก็มีผู้ใหญ่คอยปรึกษาให้เบิ่งอยู่ว่าซั่นน่ะ และเอกสารที่ว่าไปยื่นน่ะนะ เพราะว่านี่ลาไปบ้านผู้ใหญ่แม่นบ่ เอาเอกสารไปให้เขาจังซี้นะ แล้วเขาก็อ่านแล้วว่าซั่นเด้ พออ่านแล้วเพิ่นก็บอกว่ามันเห็นมีแต่ว่าขีดฆ่าขีดอีหยังหมด แม่นอยู่ว่าเอกสารที่ว่าเขาว่าอีหยังน่ะมันก็มีหมดว่าซั่นเด้ มีหมดว่าซั่นเด้ ที่ว่าเขาเว้าอีหยังไปน่ะมันก็มีหมดว่าซั่นเด้ เพิ่นเว้านะ แล้วพอจักหน่อยหนึ่ง เอ้า แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า ก็ค่อยเบิ่งไปเนาะ แต่ว่าพี่พลอยก็อยากจะให้ FC ทุกคนเป็นห่วง เป็นห่วงคำหล้าว่า เป็นห่วงน้องหล้าว่าแบบบ่อยากให้เว้าอีหยังหลาย ให้เงียบไว้ เพราะว่าเขาอะ เขาบ่สะทกสะท้านเลยว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เพิ่นบ่สะทกสะท้านอีหยังสักหน่อยหนึ่ง ซั่นเด้ เพิ่นเว้านั่นนะเพิ่นเว้าในนั้นน่ะนะแบบว่าคือยังบ่มีหยังเกิดขึ้นจังซี่นะ แต่ว่าพี่พลอยก็อยากให้น้องลาแบบว่าอย่าไปเว้าอีหยังหลายแบบว่าให้เงียบๆไปก่อนใจเย็นๆไว้ ให้ไปตามนั่นน่ะตามที่ว่าตัวยื่นเอกสารไปจังซี่นะ แต่เพิ่นก็บอกอยู่นะเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเอกสารเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ดอกเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าเอกสารมันมีรอยขีดรอยขีดข่วนไปหมดว่าขีดขีดจังซี่ขึ้นศาลบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเว้าเองเด้น่ะ เพิ่นเว้าเองขึ้นศาลบ่ได้ดอกว่าซั่นเด้ เพิ่นก็เก่งอยู่ขนาดเพิ่นด่าเปล่าเปล่าเปล่านะว่าเปล่าเปล่าว่าแบบ คนไทยจังซั่นคนไทยจังซี่พอเอกสารมีเบิดว่าซั่นเด้เพิ่นว่า <laughs> เอ้ยเนาะโอ้ยพี่พลอยก็เบิ่งแล้วก็เป็นตาอยากหัว โอ้ก็ฟังเอาเนาะฟังเอาบ่เป็นหยังฟังเอาว่า มันสิเป็นจังไดก็ตามขั้นตอนเข้าไปจังซั่นน่ะ ตามขั้นตอนเข้าไป ฟังไปเนาะ <laughs> อยู่ที่ว่าน้องลานำน่ะว่าที่ ทำใจไว้ให้นิ่งๆไว้น้องนิ่งๆไว้เฉยๆไว้ เมื่อคืนนี่ก็ฟังน้องหลาไล่สดอยู่เมื่อคืนนี่แม่วิไลพรเว้ามาจังใดก็ฟังอยู่ฟังไว้หมดแต่แม่วิไลพรก็เว้ามาต้องจัดการมันทุกคน <laughs> แม่วิไลพรเอาทีละโตทีละโตไปว่าซั่นเด้ ก็เออก็ฟังไปเนาะฟังไปน้องหลาก็มีผู้ใหญ่ เว้าให้ฟังอยู่ว่าพยายามอยากให้ใจเย็นๆบ่อยากให้เว้าอีหยังที่ก็เตือฟังผู้ใหญ่เด้อ FC ทุกคนก็ห่วงน้องหลานะบางเทื่อแบบว่า บ่สมควรเว้าก็อย่าเว้า เดินทางไปทางไหนก็บ่ค่อยอยากให้ไปเท่าใด <laughs> เพราะว่าตอนนี้อยากให้อยู่เงียบๆนะอยากให้พี่พ่ออยากให้อยู่เบิ่งเงียบๆแต่บ้านมาข่าวว่าเบิ่งที่พี่พ่อพี่พ่อก็อยากว่าให้น้องลาเงียบๆไว้จังซี่นะ ก็ฟังเอาฟังเอา เห็นเพิ่นออกมาไล่ตดอยู่เนาะเพิ่นบ่ได้สะทกสะท้านอีหยังซักหน่อยเพิ่นหัวรอซ้ำ <laughs> เพิ่นหัวรอซ้ำ เออก็คงสิเดี๋ยวเบิ่งกันไปเนาะเบิ่งกันไปเบิ่งกันไป พี่พลอยพวกพี่พลอย FC ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องเด้อพยายามแบบว่า FC ทุกคนพยายามเว้าบอกว่าถ้าใครเตือนน้องได้ก็เตือนแด้พยายามอย่าแบบให้เงียบๆไว้อย่าโวยวายทำให้เงียบที่สุดคือยังบ่มีหยังเกิดขึ้นรอดำเนินการอย่างเดียว ค่ะแม่วิไลพรเขาก็จัดการให้อยู่นั่นนะเพิ่นก็เว้ามาอยู่เนาะแต่ว่าพี่พลอยก็เป็นห่วงสินะแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยไปเบิ่งเขาไปเบิ่งไลฟ์สดน้อยนึง อ๋อเขาบ่ได้สะทกสะท้านอหย่างเด้อเขาก็เว้าอยู่ว่าแต่ก่อนนี่เอกสารที่ว่าไปนะมีหมดที่ว่าเขาเว้าอีหยังเขาเว้าอีหยัง มันมีหมดน่ะจริงอยู่ว่ามันมีว่าแต่นี่แต่ว่าก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เขาว่าซั่นมันเป็นเอกสารละเอกสารก็มีการขีดข่วนไว้ว่าซั่นขีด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 จังซี่ก็คือว่าขึ้นศาลบ่ได้ว่าแต่เพิ่นเว้าเด้เพิ่นเว้าเองเด้นี่เพิ่นเว้าเอง <laughs> <laughs> เออเนาะ อาจารย์ไหนก็เฮ็ดบ่ฮู้บ่ชี้จ้ะ รอดำเนินการอย่างเดียว FC ทุกคนก็รอฟังข่าวอยู่เด้อน้องหลาเอ้ย เมื่อคืนนี้น้องหลาก็เมื่อวานนี้เอา เอกสารไปยื่นบ้านผู้ใหญ่บ้านทั้งคุณเนาะ แต่เขาก็เบิ่งแล้วว่าแต่เนี่ยเขาก็เบิ่งแล้วก็อ่านหมดแล้วล่ะว่าแต่เนี่ยเขาก็อ่านหมดแล้ว <laughs> แล้วทีนี้อ่ะเขาอ่านหมดแล้วแล้วแต่คุณที่เฮ็ดจังใดแล้วเนาะแล้วแต่ว่าเฮ็ดจังใดก็รอดำเนินการไปอย่างเดียว น้องหลาก็บ่ต้องเว้าอีหยังแล้ว รอรุ่นอย่างเดียวมาตาตื่นขึ้นมาก็รอรุ่นอยู่รอพยายามรุ่นอยู่ พยายามแบบฟังข่าวสั่งข่าวแต่น้องหลาก็บ่ได้ไล่มื้อนี้บ่เห็นขึ้นไล่บ่เห็นมีคลิป จะเฝ้าน่ะบ่ขึ้นไล่อะดีแล้ว เห็นแต่ฟังทั้งเขาเห็นไล่อยู่ไล่แบบบ่มีการสะทกสะท้านอีหยังเลยคล้ายๆแบบว่าเราหัวรอซำได้ล่ะ <laughs> คืออย่างว่าเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ว่าแต่เด็กเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกเขาก็เก่งอยู่เขาก็บอกว่าเขาก็มีทนายอยู่ว่าแต่เด็กเขาก็มีทนายเขาก็มีผู้ใหญ่คอยแนะนำให้อยู่เพิ่นว่าซั่นแหละ ก็เบิ่งๆไปเนาะเบิ่งไปเบิ่งไป บ่มีหยังดอกพี่พลอยก็เป็นห่วงอะนะก็อยากมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเขาได้ยินกันทั่วโลกเขาก็ยอมรับอยู่แต่ว่าเอกสารเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ เขาก็เว้าคำนี้เด้ล่ะ มันบ่ได้ว่าซั่นเด้เอกสารแบบนี้ก็ค่อยฟังเอาเนาะบ่มีหยังพี่พลอยก็เป็นห่วงที่นะเป็นห่วงน้องหลาเป็นห่วงคำหลา FC ทุกคนเป็นห่วงหมด FC ทุกคนพยายามว่าบอกว่าถ้าใคร ติดต่อคำหลาใดหยังใดก็เตือนได้เด้อว่าแต่เนี่ยให้เงียบไปก่อนให้เงียบไปก่อนนั่นน่ะพี่พลอยก็ว่าจังซั่นน่ะอยากให้น้องเงียบไปก่อนบ่อยากให้มาเว้าอีหยังตอนนี้ให้เงียบไปให้ดีที่สุดรอดำเนินการอย่างเดียวรอเฉยๆไว้อย่างเดียวก็แม่วิไลพรเพิ่นเว้าน่ะ <laughs> เอาทีละคนว่าซั่นเด้เอาทีละคนว่าซั่นเด้ <laughs> แม่วิไลพรเว้าอยู่เมื่อวานนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อ FC รอฟังข่าวเด้อเป็นกำลังใจเด้อเฮ็ดเฉยๆไว้อย่าให้มีหยัง ค่ะเท่านี้เด้อค่ะบ่แม่นพี่พลอยไปเบิ่งหรอกตั้งหลายๆคนไปเบิ่งคือกันนะคะไปเบิ่งคือกันนะก็ฮู้ๆมาคือกัน ค่ะคลิปนี้เท่านี้เด้อจ้าบ่มีหยังได้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ